สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแหล่งอาหารธรรมชาตินะครับ ในบ่อปลา ตัวนี้จะเป็นผักกระเฉดนะครับ ที่เอามาลงในบ่อปลาไว้นะครับ เป็นการเพิ่มแหล่งอาหารให้กับปลานะครับ น้ำก็แห้งลงนะครับ เพราะปกติขึ้นอยู่ข้างบนเลยครับ ขอบนึง นี่เข้าสู่หน้าแล้งแล้ว แต่มาดูนี่ครับ นี่คือไฮไลท์เลยครับ ก็คือใช้ฟางนะครับ ทำเป็นชั้นๆ วางฟางเป็นชั้นๆ แล้วก็โรยด้วยมูลวัวนะครับ ทับทับทับกันขึ้นมา อันนี้ผมทำประมาณ2ชั้นนะครับ เอาไว้บริเวณขอบสระก็ได้ครับ เพื่อข้างล่างมันเน่านะครับ ปลาก็จะได้มากินส่วนที่มันเน่า เป็นอาหารลดต้นทุนชนิดหนึ่งครับ ส่วนที่ลอยอยู่ข้างๆนี้ครับ เป็นต้นผักตบครับ อันนี้ไปขอเข้ามานะครับ เพื่อนเขาถอนออกมาแล้วก็เหลือแต่รากเหง้าของมันนะครับ ผมก็เลยขอมา เอามาใส่ในสระไว้ ทีนี้ก็จะเกิดเป็นต้นขึ้นมานะครับ ในสระก็จะเลี้ยงพวกปลานิล ปลาดุกนะครับ หลักๆ น้ำตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับ เหลือประมาณเมตรกว่าๆเอง แห้งมากครับตอนนี้ เพราะว่าน้ำก็ใช้นะครับ สูบขึ้นไปใส่แปลงหญ้านะข้างบน แล้วก็ให้วัวด้วยครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีสระน้ำขุดบ่อน้ำไว้ นี่ครับ ผักกระเฉดพอมันขยายแล้วก็เก็บไปกินได้นะครับ เคยเอาผักบุ้งมาลงอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วผักบุ้ง นี่ครับ สระก็ประมาณนี้ครับ ข้างบนแนะนำด้วยนะครับ ปลูกต้นมะพร้าวไว้นะครับ เพื่อให้ร่มเงาให้บังแดดด้วยนะครับ นะครับ ผมก็ปลูกไว้นะครับ รอบๆสระเลย ที่เห็นเป็นโครงนั่น ผมทำโครงเป็นกระชังนะครับ เลี้ยงปลา คือซื้อปลาตัวเล็กๆมานะครับ ตัวละบาท แล้วก็มาอนุบาลไว้ก่อน พอมันโตได้สักพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงบ่อนะครับ เพิ่มอัตราการรอดครับ สมมุติเราซื้อมา 1,000 ตัวแล้วเราปล่อยเลย มันก็จะรอดไม่กี่ตัวนะครับ เพราะว่าเคยทำแล้ว มันจะมีปลาใหญ่ในบ่อเนี่ยกินปลาเล็กครับ นี่ครับ ต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ขอบก็จะปลูกแซมไปด้วยหญ้าเนเปียครับ ไว้ให้วัว ขุดสระก็มีข้อดีนะครับ จะได้ใช้น้ำด้วย แล้วก็ได้เลี้ยงปลาด้วย เป็นแหล่งอาหารนะครับ เรามีปลาแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อของเขา ก็กินปลาเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปในตัวครับ ส่วนฟางก็ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากครับ ก็คือเอามาทับๆกันไว้เฉยๆครับ แล้วก็รอเวลามันเน่ามันย่อยสลายครับ ปลาก็จะกิน การลดต้นทุนเรานะครับ ในเรื่องหัวอาหาร อันนี้ผมเลี้ยงปลาในกระชังแล้วก็ปล่อยมาก็หมดค่าอาหารไปเยอะอยู่นะครับ ใช้ประสบการณ์ตรงนี้ครับ เรียนรู้แล้วก็แก้ไขไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ